สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนประโยคบอกลาในภาษาสเปนนะคะ ในภาษาสเปนก็จะมีประโยคบอกลาอยู่ 4 ข้อนะคะ ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 ประโยคบอกลาคำนี้ เป็นประโยคบอกลาสั้นๆ แค่คำว่า bye bye หรือลาก่อนนะคะ ก็จะออกเสียงว่า adiós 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 นะคะ ต่อมาเป็นประโยคบอกลาข้อที่ 2 นะคะ ก็จะหมายความว่า บางทีเราอาจจะคุยกันว่า
คำพูดสั้นๆว่า
bye bye นะคะ เดี๋ยวอีก 10 นาทีเจอกันนะ หรือในวันนี้เราเจอกันนะ หรือ ภายในวันนี้เราเจอกันนะ ระยะเวลาที่ไม่ได้ยาวนานนะคะ ก็จะออกเสียงว่า hasta luego hasta luego hasta luego นะคะ ต่อมาเราก็มาเรียนประโยคที่ 3 นะคะ ประโยคที่ 3 ข้อที่ 3 นี้นะคะ เป็นการบอกลา เจอกันเร็วๆนี้นะ เราจะเจอกันเร็วๆนี้นะ อย่างนี้นะคะ ออกเสียงว่า hasta pronto hasta pronto hasta pronto นะคะ ต่อมาเป็นประโยคข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 นี้คือเป็นประโยคที่บอกลาแบบว่าไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันอีกไหม ในกรณีสมมตินะคะ สมมติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศ เราไปเจอเพื่อนต่างประเทศ แล้วพอเราจะกลับบ้านเรา เราก็จะบอกลาเขา ข้อที่ 4 นี่แหละค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกไหมนะคะ ก็จะออกเสียงว่า hasta siempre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  นะคะ เป็นยังไงคะ ทันกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ พูดตามเลยนะคะ ข้อที่ 1 เป็นประโยคบอกลาที่แปลว่า bye bye ลาก่อนนะคะ ออกเสียงว่า adiós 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 นะคะ ต่อมาเป็นข้อที่ 2 นะคะ ที่บอกลากันระยะสั้น ภายในวันนี้เราอาจจะเจอกันนะคะ hasta luego hasta luego hasta luego นะคะ ทันไหมคะ ต่อมาข้อที่3นะคะ เป็นคำบอกลาที่ว่า เราจะเจอกันเร็วๆนี้นะคะ ออกเสียงว่า hasta pronto hasta pronto hasta pronto นะคะ เป็นไงคะ ทันไหมคะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่4 เป็นคำบอกลาที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันนะคะ เป็นคำบอกว่าลาแบบว่าไม่รู้เมื่อไหร่เราจะได้เจอกันอีกนะคะ สมมุติว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศ เราก็ไปเจอเพื่อนของเรา แล้วพอเวลาเราจะกลับบ้าน เราก็จะใช้คำนี้ค่ะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปอีกไหมประเทศนั้นนะคะ เราก็จะพูดว่า hasta siempre hasta siempre hasta siempre นะคะ เป็นไงคะ เรียนทันไหมคะ ง่ายๆค่ะ ไม่ยากค่ะ ขอให้เราอ่านและก็ท่องตามนะคะ ก็จะจำได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ Hasta pronto บ๊ายบาย